จะอยู่อย่างไร ก็ตั้งแต่นี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่กลับมา สิ่งที่เหลือทิ้งไว้ก็คือน้ำตาที่เธอฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ ก็คงได้รู้ว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มีความหมายดูเธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่จริงใจ เราไม่มีความหมายรู้เธอไม่มีน้ำใจ ไปจากฉันง่ายได้โดยไม่มีร่ำลา ก็คงได้รู้ว่า เธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใย กับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือ เรา
ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับการเรียนออนไลน์สุขศึกษาและพละศึกษา ป.สี่ นะครับก็เมื่อกี้ได้ลงคลิปไปแล้วก็คือมันผิดพลาดนิดหน่อยนะ ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับก็เข้าที่ ป.สี่ นะครับเรารวบรัดกันเลยต่อมาวันนี้อันนี้ก็เป็นการเรียนของ วันที่สิบสามนะครับสิบสามมกรานะครับก็คือเราต้องเข้าไปที่ใบความรู้อันนี้นะครับให้นักเรียนเข้าเนี่ยใบความรู้นะครับอันนี้มันก็คือ ใบความรู้ต่างๆนะครับนักเรียนสามารถอ่านนะครับแล้วก็เอามา ต่างๆครับเอามาตอบ ในการประโยชน์ของการพักผ่อนได้นะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายตอนหลังนะครับก็อันนี้ก็คือให้เรียนเวลาเปิดการเรียนการสอนเนี่ยไอการเรียนเนี่ยนักเรียนต้องให้ดูตรงนี้นะครับเดี๋ยว มีครูขอแบบเร็วๆนิดนึง นะครับ ไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาซูมอย่างนี้แล้วกันนะ โอเค ตึ๊บ ตึ๊บ อืม เอางี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า เซตหน้าจอสักแป๊บนึง ครับ ครู่นะเดี๋ยวหาก่อนโอเค Windows Capture Point Piece การนำเสนอ โอเคไหม test test ปึ๊บ ไม่ใช่ โอเค test ระบบสักแป๊บนึงนะโอเค โอเคได้ละ นะครับก็วันนี้ก็จะเป็นการเรียนของหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดนะครับอาการอารมณ์ดีมีความสุขนะครับก็คือ อารมณ์ดีมีสุขนะครับอ่า เป็นเรื่องของการพักผ่อนนะครับ เรียนนี้จะได้อะไรนะครับตัวชี้วัดเนี่ยก็คืออธิบายสภาวะทางอารมณ์ความรู้สึกนะครับที่มีผลต่อสุขภาพได้นะครับพอ สี่จุดหนึ่ง นะต่อมาวัตถุประสงค์ของการเรียนนะครับ นักเรียน สามารถบอกกิจกรรมที่เป็นการพักผ่อนได้นะครับนักเรียนเลือกวิธีการพักผ่อนได้นะครับมาดูในส่วนของการพักผ่อนนักเรียนต้องต้องดูว่าการพักผ่อนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับการพักผ่อนก็คือมีอะไรบ้างอ่ะนักเรียนลองลองลองยกตัวอย่างให้คุณดูหน่อยหนึ่งอ่า การ การเล่นเกมอ่าพักผ่อนไหม อ่าการ วิ่ง ออกกำลังกายพักผ่อนไหมหรือการนอนหลับพักผ่อนไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะมาดูความหมายของการพักผ่อนเนี่ยก็คือเป็นการที่ร่างกายเนี่ยปรับสภาพให้อยู่ในท่าที่สบายหลังจาก หลังจากอ่าที่ร่างกายเนี่ยทำงานอย่างหนักนะครับซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ ก็คือทางกายนะครับทางกายและ การพักผ่อนทางใจนะครับ ดูในรูป การพักผ่อนเนี่ยจะแบ่งอะไรบ้างกิจกรรมยกตัวอย่างหนึ่งยืดเส้นยืดสายนะครับ การดมกลิ่นต่างๆแบบกลิ่นที่หอมนะไม่ใช่กลิ่น อ่า กลิ่นเขาเรียกอะไรกลิ่นหายลมของเพื่อนนะไม่ใช่นะหรือการพูดคุยอ่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับระบายอารมณ์ระบายกับเพื่อนว่าเออวันนี้เราเจออะไรนะคุณครูดุไหมคุณครูสอนสนุกไหมอะไรเงี้ย ก็คุยกันได้นะครับต่อมาอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเขียวๆเนี่ยคุณอย่างครูชอบมากเลยเวลาที่ว่าอยู่ในที่ที่มันแบบมีแสงเขียวๆมองภูเขาลมเย็นๆตอนนี้อากาศช่วงนี้อากาศหนาวไหมอากาศกำลังดีเนี่ยก็คือนั่งริมน้ำก็ได้นักเรียนเรามานั่งริมน้ำเรียน สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ นะอ่าการนั่งฟังเพลงอ่าชิลๆชมนกชมไม้นะ การงีบสักสิบนาทีก็ได้นะครับถือเป็นการพักผ่อนเหมือนกันนะครับการดื่มน้ำการทานอะไรอร่อยอร่อยนะครับ การที่แบบ ไม่เล่นกับโทรศัพท์พักผ่อนพักผ่อนเนี่ยเราพักพักผ่อนสายตาก็ได้แบบเออหลับ พักผ่อนสายตามองอย่างอื่นบ้างนอกจากแบบว่านักเรียนตั้งหน้าตั้งตาที่จะเรียนหลายเลยหลายคาบหลายหลายคาบนักเรียนก็จะเกิดความเครียดพอเกิดความเครียดเยอะนักเรียนก็จะเป็นไง เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เรียนแล้วไม่รู้เรื่องนะครับไม่เข้าสมองนะครับต้องผ่อนคลายบ้างนะครับใครที่แบบว่าโถมเวลาแบบกลัวทำงานไม่เสร็จเนี่ยโถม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 ทำเรียนให้เสร็จเรียนเรียนให้เยอะๆเข้าไปเงี้ยมันก็อาจจะแบบ ทำให้เราแบบ สมองล้านะครับต่อมานะครับล้างหน้าด้วยน้ำเย็นนะครับหรือว่าไปออกกำลังกายปั่นนะครับปั่นจักรยานนะครับแต่ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะออกไปไหนนะครับก็ สวมแมสนะครับปิดปิดอ่าเขาเรียกปิดปากปิดจมูกด้วยนะครับ มาล้างมือบ่อยๆนะย้ำนะช่วงนี้นะครับเป็นห่วงทุกคนมากเลยอ่า มามาดูการพักผ่อนทางกายดูบ้างนะครับการพักผ่อนทางกายเนี่ย ก็คืออะไรบ้างได้ได้อ่าหลังจากที่ร่างกายได้ออกอ่าได้หยุดพักจากการออกกำลังกายนะครับได้หยุดพักจากการทำงานที่หนักๆอ่าและหรืออื่นๆเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะ มาดู ตัวอย่างที่หนึ่ง การทำกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายอยู่ในท่าที่สบาย อย่างเช่นยืดเหยียด ยืดคอ ยืดแขน ยืดขา ยืดอก ยืดต่างๆอ่าอาจจะเป็นเล่นโยคะ เล่นอะไรกันแล้ว แต่เราตีลังกานอนเรียนหรือ อ่า ตอนนี้เราทำอะไรได้หมดเลยนะครับ เป็นการที่ทำให้เราสบายที่สุดแต่อย่าลืมนะ อย่าสบายเกินไปจนไม่เรียนนะ ไม่ใช่แบบพักผ่อนเลยอย่างเดียวครูแบงค์บอกว่าให้พักผ่อนพักผ่อนนักเรียนนอนหลับทั้งวันพักผ่อนไม่เรียนไม่ได้นะครับ ต้องมานั่งเรียนด้วยนะ ก็คือนักเรียนลองลองเอาท่าเนี่ยกิจกรรมที่ครูแบงค์เนี่ยเสนอ ไอ้เคยสอนอ่าเคยสอนไปนะครับ ไป ยืดเหยียดก็ได้ว่างๆเนี่ยไม่ต้องออกกำลังกายหรอกแค่ยืนเนี่ยยืดเหยียดก็ได้นะ ก็คือถ้าใครแบบ พื้นที่ไม่พออยู่ในห้องแคบๆเงี้ยเรียนก็ลองยืดเหยียดดูนะยืดร่างกายเออนับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันที่ครูแบงค์เคยสอนพละเลยนะครับต่อมา การหลับนะครับการนอนหลับนะควรนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแต่ละวัยเนี่ยต้องการจำนวนการนอนไม่เท่ากันนะครับ ไม่เท่ากันยังไงอะเด็กเนี่ยควรนอนให้ครบ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั่วโมงนะครับเด็กนะย้ำเด็กนะอ่า เด็กนะนักเรียนเด็กไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนบอกแน่เด็กเด็กค่ะหนูเด็กหนูต้องนอนเยอะๆค่ะอ่ะดูการนอน ช่วยอะไรบ้างช่วยป้องกันการแก่นะครับการเสื่อมโทรมชราเนี่ยใครแบบนอนดึกในแก่ไวนะต้องนอนไวๆอ่าน่าจะได้เต่งตึงสวยนะรอนะครับไม่เสี่ยงต่อโรคอ่ะไม่ไม่เสี่ยงต่อโรคนะครับก็คือนอนไวเนี่ยไม่เสี่ยงต่อโรคแน่นอน ต่อมาได้ล้างสารพิษนะครับเวลาเรานอนเนี่ยร่างกายเนี่ยจะเอ่อเช่นตับไตไส้นะครับซึ่งจะเป็นอวัยวะที่ล้างพิษนะทำงานได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าการนอนเนี่ยเราร่างกายเราเฉยๆใช่ไหม เราไม่ต้องไปนั่งเราไม่ต้องไปกิน เราไม่ต้องไป ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยร่างกายมันก็จะเป็นโฟกัสที่การซ่อมแซมร่างกายซะส่วนใหญ่นะครับ มีความสุขง่ายนะครับนอนอย่างเดียวเต็มอิ่มร่างกายสมองได้พักเนี่ยความจำดีสมาธิมองอะไรก็เป็นสุขอ่า นอนแบบถ้าแบบคิดภาพเลยถ้าใครไม่ได้ใครนอนน้อยเนี่ยอาจจะมาตอนเช้ามาเรียนเนี่ยโอ้หน้ามุยมาเลยเรียนไม่รู้เรื่องอีกต่างหากแล้วควรทำยังไงอ่ะอ่า ไม่ใช่มาเรียนให้หลับนะต้องต้องปรับเวลาตัวเองให้เป็นนะครับลดความเสี่ยงต่อโรคอ้วนนะครับเพราะว่าเวลานอนดึกเนี่ยก็คือร่างกายเราจะเผาผลาญพลัง เผาเผาผลาญเออเขาเรียกว่าอะไร เผาผลาญแคลอรี่เนี่ยต่อวันที่เรากินเข้าไปเนี่ยเขาจะเผาผลาญให้หมดนะครับแล้วส่วนถ้านอนดึกเนี่ยเสี่ยงนะครับเพราะเวลาเรานอนดึกเนี่ยบางทีเล่นเกมดึกหรือดูเรียนจนดึกเนี่ยโอ้ยนะครับทำให้เราหิวชอบกินขนมอ่าตอนนี้ช่วงนี้เป็นห่วงมากเลยการออกกำลังกายนักเรียนไม่ได้ออกแน่นอน ครูรู้เลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นักเรียนก็ควรแบบก็คงแบบอ่าเรียนออนไลน์ที่บ้านดูผ่านมือถือดูผ่านคอมพิวเตอร์นักเรียนก็จะหยิบขนมกินเข้าปากในระหว่างดูครูแบงค์อยู่เนี่ยอาจจะมีคนหยิบขนมมากินหยิบน้ำมากินอ่าแบบสบายปากเพลินเลยแต่พุงเป็นไงโตขึ้นนะ อ่ะต่อมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสมองเนี่ยตอนนอนตอนนอนเนี่ยสมองก็จะแบบช่วยอ่าซ่อมแซมส่วนต่างๆที่มันสึกหรอแต่ละวันนะครับ อ่ะคุมความดันได้ดีนะครับช่วยควบคุมหัวใจความดันให้สงบเพราะว่าการนอนเนี่ยมันอ่าเป็นการที่ร่างกายเราจะนิ่งนะครับนิ่งหัวใจก็เต้นจังหวะปกตินะครับ ต่อมา ช่วยให้ความจำดีขึ้นนอนให้เต็มอิ่มนะช่วยเป็นการชาร์จแบตให้สมองนะครับให้สมองสมองเราก็เหมือนเป็นพลังงานตัวชิปเนี่ยเหมือน iPhone นะฮะที่มีชิปดีๆนะครับ การทำงานดีขึ้นต้องต้องต้องเนี่ยต้องปล่อยให้มัน พักผ่อนได้เต็มที่นะครับถ้าใครใช้งานคอมพิวเตอร์หรือเครื่องจักรบ่อยๆเนี่ยพอทำงานนานๆมันก็จะแฮงก์สมองก็เช่นกันนะครับแต่ไม่ได้เปรียบคนเหมือนเครื่องจักรนะคนมีอ่ามีเขาเรียกอะไรมีความมีความสามารถมีความอัศจรรย์มากกว่าเยอะนะครับ สร้าง เคมีหนุ่มสาวครับยิ่งนอนหลับไวสนิทนะครับทำให้เราดูอ่อนเยาว์นะผิวผิวพรรณเต่งตึงดีอ่ะ สร้างเคมีสมองมีความสุขนะครับตื่นมาอย่างสดชื่นแน่นอนตื่นมามาดูต่อนะครับ อ่ะการนั่งพักผ่อนครับก็คือการพักผ่อนทางกายไปนั่งพักผ่อนที่วิวดีๆอย่างที่ครูบอกว่าเราเรียนอยู่เนี่ยถ้าสิ่งแวดล้อมดียังไงเราก็เรียนดีอ่าละหรือถ้ามีสิ่งเร้าเยอะเกินไปเราอาจจะไม่สนใจเรียนเลยตอนนี้อ่าอย่างที่คุณครูแบงค์อธิบายอยู่เนี่ยเราอาจจะมีเออน้องเล่นกับเรานี่เราหันไปเล่นแป๊บเดียวเราอาจจะทำให้เราไม่รู้เรื่องบทเรียนก็ได้นะครับแนะนำนะครับให้ไปนั่งชิลๆทำสมาธิอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าชิลๆนะครับอ่าภาษาวัยรุ่นใช่ไหมอ่าต่อมานะครับการพักผ่อนทางกายอย่างอื่นก็คือการนั่งดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดูไลฟ์นะครับผู้หญิงก็จะชอบแบบดูเล่น TikTok หรือผู้ชายก็เหมือนกันที่ชอบนะฮะ ฟังเพลงต่างๆนะครับตอนนี้ Instagram มาอัพไปของเราครับให้เพื่อนดูเอ้ยฉันเรียนออนไลน์เป็นไง สวยไหมอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เวลาว่างที่เราหลังจากการเรียนกันนะอยากให้เราแบบได้ ใช้ถูกนะครับเทคโนโลยีพวกนี้เราใช้ถูกเวลาถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะนะครับต่อมามาดูการพักผ่อนทางใจบ้างนะครับนั่งในรูปนั่ง หลับตาเลยทางใจให้นักเรียนเดาเลยอะไรอืม อืมมาดู อ่ะการพักผ่อนทางใจนะครับทางใจอันนี้เขียนผิดนิดนึงทางใจนะครับเป็นการหยุดนึกคิด ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะที่เราคิดมานานนะครับเป็นเวลานานนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่อง เรื่องในการเรียนหรือทำงานนะครับเรื่องต่างๆที่เราแบบคิดมากทำให้เราเครียดมากเวลาโดนแม่ตีเครียดเครียดเหลือเกินอะไรเงี้ยหรือการที่จะ ทำงานหนักๆแล้วแบบ เรียนเยอะเครียดเงี้ยเราก็ สามารถพักผ่อนทางใจนะหยุดกิจกรรมพวกนี้แป๊บนึง อืม ครับขออนุญาตนะครับอ่ะต่อมา เดี๋ยวเช็คหน้าจอนิดนึงโอเค อ่ะ การพักผ่อนทางใจนะครับมีอะไรบ้างนี่การทำจิตใจสงบนั่งสมาธิไงสวดมนต์นะอย่างวันพุธเนี่ย ที่เราทำกันอยู่ทุกวันอ่าสวดมนต์ทำจิตใจสงบอ่า บางคนก็ เชื่อว่านักเรียนทุกคนเคยทำแต่ยกเว้นแบบ ศาสนาอื่นก็อาจจะเป็นการ นั่ง นั่งสมาธิ นิ่งๆไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อมาครับการพักผ่อนทางใจคือการเล่นดนตรีนะครับบางคนแล้วแต่สไตล์เลยคนชอบแบบไหนนะครับคนอาจจะไปชอบ ดนตรีไทยดนตรีสากลเลือกเอาเลยนะครับตามสไตล์ freedom lifestyle ของคนนะ ครูแบงก์ก็อาจจะแบบ ครูแบงก์ชอบทุกแนวนะครับที่มันเป็น ดนตรีแต่อาจจะไม่เก่งนะก็แต่สามารถเล่นได้ เล่นได้นิดหน่อยนะครับไม่เยอะแต่ก็แต่ก็สนุกนะเพราะว่าวันตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ชอบแบบเล่นไปเล่น กีตาร์อยากร้องเพลงอะไรเงี้ยเออแต่เสียงอาจจะไม่ได้ก็เหอะ ครับต่อมาการพักผ่อนทางใจก็คืออ่ะเล่นกีฬาเนี่ยครูแบงค์ถนัดมากชอบเล่นกีฬามากในช่วงนี้เลยโอ้โหโควิดมาไม่ได้ออกกำลังกายเลยทำยังไงนะครับมีคลิปวิดีโอบอกไปตัดใหม่นิดนึง ครับ คุณแบงค์เอานี่ขึ้นมาก่อน นี่ก็ได้ครับถ้าเรียนไปออกกำลังกายที่บ้าน
ห้าและ
นี่ภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แปดและเก้าแปดและเจ็ดแปดและเก้าแปดและเจ็ดแปดและเก้านะครับก็เหมือนกับการเก้าชิดเก้านะครับ
แปดและ แปดและเก้า เก้าชิดเก้าเห็นไหมเรา
เอาละครับเรามาพบกับ
สร้างตารางมา ตารางเก้าช่องอะไรเงี้ยเรามาเขาเรียกว่า apply ก็ได้เอาอย่างอื่นก็ได้ไม่มีตารางเราก็สาธิตแบบว่าจินตนาการภาพสมองเนี่ยเราก็ทำตามหูก็ได้นะครับ ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับลองลองทำดูแล้วถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยได้ไหม ขอแหละอ่าเข้าไปดูเข้ายังไงวิธีการติดต่อครูยังไงอ่ะเข้าเลยพิมพ์เลยคำว่า Cpprobank เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นช่อง YouTube ของครูขึ้นมาเลยกดเข้าไปดูปุ๊บนะครับกดติดตามนิดหน่อยเนี่ยคนติดตามสิบสองคนเองคนดูเยอะมากเลยคนติดตามทำไมน้อยจังอ่าช่วยหน่อยนะครับช่วยติดตามหน่อยนะก็ กดเข้าไปนะครับ อ่าไปหาวิดีโอเลยนะครับที่เราต้องการดูนะอันนี้ก็จะเป็นการเรียนของเรานี่เราเข้าดูได้นะ อันนี้ก็ อ่ะแบบครูทดลองนิดนึงอ่าเกี่ยวกับเกมอะไรต่างๆนะครับแต่อันนี้จะเป็นการศึกษาซะส่วนใหญ่นะครับต่อมาเดี๋ยวกลับสู่บทเรียน ไหนเอ่ย ครับ มาถึงการเล่นกีฬาเนี่ยนักเรียนนะครับครูแบงก์ก็ชอบเล่นกีฬาส่วนใหญ่ก็คือครูแบงก์ชอบเล่นบาสชอบเล่นแฮนด์บอลนะครับ ฟุตบอลก็ชอบนิดหน่อยนะครับก็บาส ครูแบงค์เป็นกีฬาที่ครูแบงค์เลือกก็คือมันได้เวลาคิดแบบว่ามันลดความเครียดไอ้มันได้พักผ่อนทางใจยังไงก็คือแบบเราทำงานหนักๆหลังจากการสอนเมื่อก่อนเนี่ยครูแบงค์จะไปสอนอยู่เพชรบุรีนะครับก็ สอนเสร็จปุ๊บก็ได้เวลาออกกำลังกายทำร่างกายให้เราแข็งแรงนะครับ ได้ออกไปเล่นบาสเนี่ยการคิด เวลาตอนนั้นก็คือไม่ได้คิดเรื่องงานแต่ก็จะคิดเรื่องการเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นการลดคิดภาวะที่มันหนักนะครับมาเป็นเบาอย่างเงี้ย ครับมาดูลักษณะนะลักษณะของการพักผ่อนคือหยุดพักอวัยวะในการเคลื่อนไหวโดยการหลับหรือการนั่งการนอนอันนี้ก็คือพักผ่อนทางกายนะครับการเปลี่ยนกิจกรรมที่หนักๆให้เป็นกิจกรรมเบาๆเช่นดู YouTube ฟังเพลงอ่านหนังสือต่างๆครับหรือเป็นกิจกรรมที่เราชอบอ่ะทำไปเถอะนะครับ ทำให้มันดีอ่ะบางคน บางคนชอบไป ผจญภัยอย่างเงี้ยเดิน อ่าบางคนชอบไปวัยอย่างวัยนักเรียนนะชอบจับกลุ่มเป็นแก๊งไปเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับต่อมานะครับ ก็คือ ประโยชน์ของการพักผ่อนนะครับช่วยร่างกายของเราสดชื่นนะครับช่วยสมองเราปลอดโปร่ง อ่า อารมณ์ร่าเริงสนุกสนานร่างกายแข็งแรงสติปัญญาแจ่มใสแน่นอนนะครับนักเรียนลอง ลองดูทำแล้วไม่เป็นจริงเนี่ยมาว่าได้เลยนะผลเสียจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นยังไงบ้างหนึ่งร่างกายอ่อนแอทรุดโทรมนะครับตอนนี้ ยิ่งมีโรคระบาดเกิดขึ้นนักเรียนต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ อ่า ต้องออกมันออกกำลังกายนิดนิดหน่อยก็ยังดีนะครับที่ที่ครูโพสต์คลิปวิดีโอไว้อยากให้เราไปช่วงโควิดอยากให้เราทำดูนะแล้วก็เวลาเปิดมาสอนเนี่ยครูจะทดสอบเราเลยพวกเราเนี่ยทำได้ไหมอ่า ครูให้ให้งานหนึ่งงานนะสำหรับวิชาพละศึกษานะครับให้ลองถ่ายถ่ายให้ครูดูก็ได้ว่านักเรียนทำนะออกกำลังกายอะไรบ้างรายงานให้หน่อยได้ไหมนะ ต่อมาจิตใจไม่แจ่มใส อารมณ์หงุดหงิดง่ายโมโหมากก็คือหมายถึงว่า เวลาเรานอนไม่เพียงพอทำให้ร่างกายเราแบบว่าหงุดหงิดง่ายเห็นอะไรก็หงุดหงิดไปหมดนะ ร่างกายอ่อนเพลียภูมิขาดภูมิคุ้มกันโรคก็คือแบบ ถ้านอนไม่พอเนี่ยอาจจะเกิดการไม่สบายได้อะไรเงี้ยก็หมั่นนอนพักผ่อนเยอะๆแล้วก็อย่าลืม ตื่นมาเรียนกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากช่อง YouTube ครูหน่อยนะเข้าไปดูนะครับครูจะอัพคลิปสอนลงเรื่อยๆนะครับในอนาคตในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็น อ่านี่ลิ้นพันไปหน่อยนะรีบพูดนะครับก็ในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์ของครูเนี่ยก็จะเกี่ยวกับ การเรียนการสอนทั้งหมดนะครับการสอนสอนสังคมการสอนพละเนี่ยก็คือจะอัปเดตใบงานไว้ให้เลยนะในอนาคตก่อนแต่ตอนนี้เราสนใจในการเรียนออนไลน์ก่อนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับเข้ามาใช้นะเข้ามาร่วมกันนะมาพัฒนาร่วมกันการศึกษานะครับก็สำหรับวันนี้ นะครับ ก็ ขอตัว ไปอัดคลิปสอนต่อก่อนนะครับ ก็ นี่ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ